สวัสดีครับ ช่อง LMT Group คลิปนี้เรามีหัวปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงจากทาง Kranzle มาแนะนำ มาเริ่มกันที่ Kranzle Axial Pump RP-1000 ปั๊มอัดฉีดแรงดันสูงพร้อมมอเตอร์กำลังไฟ 8.0 กิโลวัตต์ แรงดันน้ำ 30-200 บาร์ พร้อมกล่องต่อสวิตช์อิเล็กทรอนิกส์ สวิตช์หมุนปรับแรงดัน เกจวัดหน้าปัดแสดงแรงดัน และ Kranzle In-Line Pump RP-800 2 รุ่นนี้ไม่มีมอเตอร์นะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่มีมอเตอร์อยู่แล้ว และต้องการปั๊มน้ำแรงดันสูงคุณภาพดีไปติดตั้ง ให้แรงดันน้ำสูงสุด 200 บาร์ มาเริ่มกันที่ RP-800 474600 รุ่นนี้มีระบบควบคุมแรงดันน้ำ ระบบเปิดปิดอัตโนมัติ สวิตช์หมุนปรับแรงดันในขณะใช้งาน และ RP-800 474650 รุ่นนี้ไม่มีระบบควบคุมแรงดันน้ำ ระบบเปิดปิดอัตโนมัติ รุ่นนี้จะเหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการแรงดันน้ำสูง ตามกำลังมอเตอร์ที่นำปั๊มไปติดตั้ง สามารถรับชมคลิปเต็มได้ที่ YouTube ช่อง LMT Group นะครับ